สบายดี
สบายดี
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้เนาะทุกคนน้องยูสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดยามแลงอยู่ล้องชานเนาะทุกคนเนาะซึ่งเราบ่ได้ไปโดนโดนแล้วทุกคนแล้วมื้อนี้สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเนาะไปกับแม่เนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันว่าตลาดอยู่ล้องชานสิมีหยังแด่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็สิพากันไปเดินตลาดเนาะทุกคนเนาะซึ่งเราเอารถมาจอดเฮือนน้าสาวตลาดก็อยู่ข้างๆนี่เนาะพี่น้องนี่ ตลาดอยู่ห่างนี้ นี่ออกไปนี่ก็เป็นตลาดเลยอยู่นี่เนาะตลาดเนาะไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าสิมีหยังแด่อยู่ตลาดยามแลงเนาะทุกคนเนาะว่าเพิ่นสิเอาอิหยังมาขายแด่ตอนแลงแล้วเราสิไปซื้อหยังแด่มาได้กินแลงเนาะแม่เนาะมาเฮ็ดกินแลงลงว่ามาได้กินแลงเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่าเราสิได้หยังกินแลงมื้อนี้
เขามาจ่อง2 โลละ
ตอนนี้เราก็มาเลาะเบิ่งอาหารทุกคน
บ่กันที่โลกเอาเอง
อันนี้เป็นซีนหมูป่า
ลูกเองลูกถ้าลูกขายโล 180,000เขาบ่ได้ลูกแล้วโล 150,000
หนังหมูป่า คือสิตัวใหญ่ขนาดเบิ่งขามันนี่ก็แล้วเบิ่งป่านี่ก็ป้าตัวนี้โลเท่าใดนี่
โล60บ่ฮอดโลซั่นน่ะ
ใหญ่แฮงทุกคน นี่ก็อาหารทะเล โอ้ยลงความป้าอันนี้บ่คือว่าสัตว์ป่าอันนี้นะ ป้าตัวเห็นพี่น้อง อันนี้ทุกอย่างนี่มีหยังอันนี้ก็เป็นสัตว์ป่าอีกว่านี่ ป้า อันนี้ก็เงินอันนี้นะพี่น้อง พุ่นน่ะ อุ้ยกระหอกบ่มีตัวหนูว่ะมื้อนี้
หนูยังตัวนี้
มีว่ะตัวเดียว ได้ทุกมื้อบ่หนู โอ้ อยากได้ไปย่างให้อันนั้นนะ หาเลือดตัวเดียวนึงพี่น้อง
ได้เมื่อเช้า4-5 ตัวเนี่ย
ส่วนหลายมักมีตอนเช้าว่ะ
ก็บ่รู้มัน ได้ตอนมันบ่มักได้มันโดนยังได้
อาหารสัตว์ป่ามื้อนี้สัตว์ป่าหลายเด้ใกล้สิเมื่อแล้วจึงสิมาปึ้งอีก อันนี้กระหอกกระหอกนี่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เจ้าอยากได้แล้วซื้อไว้เป็นได้
มาอีแม่มาเลาะมื้อหน้าแล้วให้อีแม่มาซื้อให้ ตลาดล้องชานพี่น้อง
โลประมงเสร็จที่
มาเลาะตลาดยามแลง ของป่าสัตว์ป่าหลายแฮง ซื้อแล้ววะแม่ แม่ แม่ซื้อแล้ววะ ได้อันเด
ได้อัน
ได้หนังหมู
หนังหมู
เอาหนังหมูไปเฮ็ดหยังก็แม่ เอาไปเฮ็ดเด้อกินเกาะ ฮะ
เอือบ
เอ็ดเอือบเอ็ดปิ้ง โลเด้อหนัง
โล150,000
โล150,000ขนาดหนังซีนเดซีนโลเด้อ
บ่ได้ดอก
<laughs> นั่งซื่อๆยังโล150,000
น้อยหนึงเนาะ
อืม
ซื้อ
เอามะเขือ
เอามะเขือ
โลเขาเดิมมะเขือนี่แม่
ขายแล้วเด้ออันนี้
โล25 2 ขีด 5,000
โล25
ได้แล้วว่า2 ขีด
2 ขีดแล้วก็แม่
ได้2 ขีดละ
เราก็ไม่ป้อนเราก็น่าพ่อ
ฮะ
เราน่ะก็ไม่ป้อนเราก็น่า
อ่ะ ที่จะก็มัว
ว่าแล้วนะ
5,000
ไรป้อนกี่กันน่ะ
เอกก็อยู่เราจะก็มัว
หอมหอมเฮามีแล้วเนาะหอมเฮาเนาะ เฮาซื้อแต่มะเขือเอา
ไอ้ช่วงนั้นน่ะ
เออที่เราเป็นน่ะ อายุเก๋แล้วก็ใช่
อยู่อันคืออันนั้น
ซื้ออันเดี๋ยวก็
เอาสีเลย
จะเอาซีนดีกว่า อู้เบิ่งแม่ตัวปลาแล้วอู้ ไข่ปลาพี่น้อง คุณน่ะ ปลามื้อนี้มีแต่ปลา ใหญ่ๆเลยปลามื้อนี้น่ะตัวใหญ่ๆ
เสียงฟัง ทั้งซีนทั้งหนัง ไม่ใช่จักโล
ซีนเอานั่งแพงก้อนซีนว่ะ
เอานี่บอกให้จะตัดมือ
จะเอาน้อยนึงไปเอื้อ
เอาจักโลโลหนึ่งหวะ
หมูป่าหมูป่านี่แม่น นานๆสิได้เห็นเลยทุกคนแต่ว่าก็มีเนาะน้องแฟดมาตลาดนี่เห็นแต่ว่าบ่เห็นขายเป็นตัวเพิ่นสิเอามาแบ่งกันขายไป เห็นบึดเห็นขาน้องบึดเห็นขาหน้าเห็นขาหลังก็ซีน ใหม่สุดๆ
ยามนี่นะ
<laughs> มาซื้อหยัง มาซื้ออันเด้อ โอ้
ขึ้นว่าแม่นผู้เดียว
<laughs>
ขึ้นว่าแม่นเถอะ
เงินนะ
เอานี่ว่าเอออ้ำมือตัดอีกวะ งามงามสุดเลยเลยนี่
<laughs>
2 โล
หลายแผ่น2 โลกว่า
เอา250,000แล้วก็ยาย2 โลกับ240,000 2 ขีดมันคือ อัน
อันนี้ก็ไหลคือกันแม่
บ่ไล่บ่ได้ ไล่บ่ได้คือกันบ่ได้
ตัดถึงซะ ที่เป็นเลือกซะนะมัน
ลายโหด
สิไปเฮ็ดหยังเฮ็ดส้ม
ยาวเลย
หมอผู้สาวให้กีบอยู่ยืนเข้ากล้อง
เขา
ผมเลือดดังแล้วก็ได้นะ
โลแสนซาวหนังแพงก้อนซีนว่ะ
นี่
ป้า หนังนี่ลกยากอีกแน่นอนยังแพงอยู่
เดี๋ยวทางไหน มีลูกจะนี่กับนี่การมันกล้องก้อนซีนเบิด เอามันก็ได้หน่อยเดียว ถือว่างามสุดเลยนะคะหลัง 156,000 250,000นำ
เซิร์นกัน เซิร์นกัน
เบิดเท่านี้ละนะ
นี่ ได้หนังหมูกับซีนหมูป่า อันนี้
ขี้ป่า
ปลาส้มติบ่
เสร็จเลย
ส้มป่าวะนี่ไอ้ตุน
เออเอื้อบปลาม่อม
อ๋อเอือบป่า ปลาเอือบเอือบป่า <laughs> ย่างเลาะเบิ่งตลาดยามแลงทุกคน โอ้มื้อนี้มีอาหารหลายเนาะมื้อนี้เนาะ ตัวปลา ไปเลาะซื้อมะคอเนาะมะคอนี่ต้องเป็นทางเขาพุ่นว่ะ
แม่น
เลาะซื้อมะคอ
ลอดตลาด
สาวพร <laughs> บ่ได้มาเลาะตลาดโดนโดนละ ตั้งแต่ตอนเดี๋ยวพุ่นบ่ มาอีกทีตอนนี้ก็คือแบบป้าเต็มเลย ของกินก็หลากหลายแฮง ให้แม่สลีซื้อไปคือบักน้อย <laughs> บักมาน้อย ให้สลีนี่ข้างหน้าอีแม่ดิ ไปเลาะพุ่นก่อนปะไปเลาะแต่โซนพุ่นมาพุ่นก่อน
มันบ่กินนี่สลี
แหละสลีอุ้ยอันนี้ก็กระหอก กระหอกแดงด้วยอันนี้เนาะ
อืม
กระหอก
พูดใจเด้อ นี่อันนี้ไป
อันนี้ก็ตัวหนูแม่ตัวหนูอันนี้นะ หนูอันนี้ง่ายนะ ไม่วะตัวไม่ไหม้วะนี่
เออมันไม่แล้วว่าหาสอง
ตัวไม่ไหม้ หลายแหง ตัวหนูตัวกระหอก แม่จะซื้อมาคอ ผักมีซีโซเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ก็กอง5,000นั่นนี่อันนี้กอง5หรือ10นี่กองเท่าไหร่อันนี้
กอง10,000
10,000ลงความ <laughs> ให้แล้ว บ่มีวะแม่
บ่มี
บ่มี
มีแต่โห อันนั้นมันบ่คือสิบ่แซ่บนี่เลย
อยู่กลางทางพอดีเขาเจ้าบ่ค่ายหรอว่าอยู่กลางทางพุ่น
ขาย
เยี่ยมมึงดู เยี่ยมมึงว่ากลางทางมีบ่ อยู่นอกพี่ก็มี พออยากกินมะคอหั่นน่ะทุกคน อ้อมมะคอ มะคอไปเปื่อยบายเขาแซ่บ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสิมีบ่ บ่มีเว้ย มีถุงหนึ่งแม่ว่านะ แต่ว่าถุงนั้นถ้ามันบ่ปานใดพี่น้อง บรรยากาศ ยามแลงตลาดล้องชานพี่น้องพาทุกคนมาเลาะเบิ่งตลาดยามแลงอยู่ล้องชานเฮา ของกินหลากหลายแฮง ส่งมาเด้อแม่
ของ20,000
ถุง20,000
รุดบ่ได้ค่ะ แม่ว่ามีร้าน ต้มเอาแล้วมัน บ่ได้ต้มนึง ต้มแล้วก็ใส่น้ำใส่ถุง ต้มแล้วมันเมืองเมืองกว่าไปละเฮาได้ล้างน้ำ อันนี้นึ่งเอาบ่แซ่บ นึ่งเอาแซ่บ เอามาเป็นเตาที่หมด 10,000
กอง10,000
บ่ได้ว่ะ ตอนโทรถามนะ เอาของ
เอากองข้างลุงไหม อืม กอง10,000
เขาบ่บริหารได้
ตัวเท่าไหร่ก็ ตัว50นะ ไปเบิ่งห้องอันผู้อันนั้นเบิ่งปะตัวเขาเด็ก แพงเนาะตัวอันกระหอกนี่ตัวเท่าใด ตัวกระหอกตัว90อู้มีตัวนกแด่ นกหอน
เดี๋ยวจะสั่ง
ก็แอบแพงนิดๆอยู่ <laughs> เป็นน้ำหาบ่อันบ่ได้มาซื้อที่เนาะแม่เนาะมันก็ถือว่าบ่แพงเนาะสัตว์ป่าเนาะ เป็นน้ำหาบ่ค่อยมาซื้อ ผู้ใดอันมักซื้อนี่อาจจะฮู้ว่าแพงหรือถูกเนาะตัวหนึง90กระหอก ตัวนูหั่นแหละแม่นตัว50
สูงละตัวนี้ค่ะ
แม่นว่ะ กระทืกสันตัวสูง คันนั่งค่ายก็สิแพงหน่อยนึง
มื้อหน้าก่อน แม่ซื้อได้ละแม่สิย่างค่ะ
อืม ฝากเอานี่มันคือสิโดนอีกหอยย่างแล้วเฮาเมื่อนะ มันคักก่อน
มันก้อนเยอะนี่มันก็บ่ได้
อืม
คือเอาจักโต
ฮะเอาสองตัวก็ได้ ตอนนั้นอีแม่มาซื้อเฮาตัวเขาเด้อแม่
ตัวสร้างทัน
ตัว20,000ตอนนี้คือแพงแท้
คืออันเด้อ
เนี่ยเนาะคนบ้านเดียวกันเห็นหน้ากันก็ทักทาย อันนี้ก็สิเป็นโซนเนาะทุกคนเพิ่นสิขายเป็นโซนเป็นโซนโซนผักโซนขายซีนโคนโซนสักขายปลาอันนี้จะเป็นโซนขายปลาอันนี้ ปลาตัวใหญ่มากทุกคน
ไปพร้อม
ตัวบักใหญ่
เฮ็ดส้มหวะ ฮู้วิธีลกละติ
โลกอันเด้อ
นางหมู
นางหมูเอามาถามเพิ่นดู
เอาไปแล้วไปแช่น้ำมื้อนึงแช่น้ำแล้วล่ะ กะ30 นาทีแล้วก็ข้างหม้อขึ้นแล้วเอาหนังลงพร้อมบ่ให้หม้อฟดได้ เออ แช่น้ำก่อนเมื่อฮอดแล้วแช่น้ำพอเฮ็ดอันอื่นแล้วเบิดแล้วจังค่อยมาลวกหนัง
เขา
ลวก
บ่คือปาดเป็นตอนเป็นตอนแล้วเฮาเอือบเซอนำกันหั่น สีส้มๆหน่อยนึง
มาถามสูตร <laughs> ไปแนบโลกเขานั่นแหละ <laughs> ไปก็แนบโลก
ว่าไปละ
ลวกนะแล้วอันพอได้เอาเนี่ยลวกกำลังอีกคันว่านั่นเจ้าเฮ็ดแนวนี้ก็บ่ออกมันจะเผาอย่างเดียว คันน้ำมันร้อนแล้วค่อยซื้อบ่ออก
น้ำร้อนๆเซอแล้วบ่
ต้องค้างขึ้นพร้อมกับน้ำกับไฟขึ้นพร้อมกัน กะว่ามันอันนั้นแล้วเจ้าไปยามเบิ่ง เออไปดึงอันนี้โอ้ยออกเลยเด้แล้วแม่นเอาออกรถ
ผ่านมาเลยไอ้น้ำร้อนๆแล้วโตลงเลยเงี้ย
ปลาโล 60ตัว
ยาก
พอแล้วง่องเลยแง่งอยู่น่ะ
ใหญ่ โอ้ยเมื่อกี้นี่เพิ่นบอกเอาสัตว์ป่าออกบัดนี้เพิ่นเอาออกแล้วไหม
นี่มาออกขายทั้งหลายโพดมาหมดกิน แล้วมันยังกระดอกกระเดีย
<laughs> เมื่อกี้นี่แม่พอดีคนมาเลาะหลายๆ
จะขายดีโพดจนลืมเอาออก
หนูนี่โตเท่าเลยหนูนี่
ตัวนึง50
หนูตัว50เบิ่งแม่ทุกคน สัตว์ป่าหลายขนาดนี้
ปลาไปบ้านเกิด
อันนี้ก็กระหอก เบิ่งตัวหมูอันนี้ก็สิเป็นบ่อนขายหมูอันนี้
อันนั้นละขายงัว
ขายงัวขายควายบ่อนนั้น อยากห่างกันเนาะบ่อนขายหมูกับขายงัวนี่ ขายหมูกับกระทือกันดิเนาะขายไก่ ไปเฮาก็สิลงทางนี้ได้ปะนี่ <laughs> เงินน้าสาวเฮาอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะเอารถมาจอดอยู่นี่ นานเมื่อนานไปนานมาเพื่อนให้เอาสัตว์ป่ามาหลายเด้ทุกคนช่วงนี้เริ่มหาได้เนาะเนาะมันบ่ฝนละ หาเริ่มได้ แต่ว่าฮอดเดือนเดี๋ยวก็มันยักเซาะยากค่ะนะ มันสิมียามเซาะยากเซาะง่าย อันนี้คือเฮือนน้าสาวน้องแฟดทุกคนเนาะติดอยู่กับตลาดจังซี่เลย นี่ เขาเอารถมาจอดอยู่นี่มาตลาดแต่ละเฮือก็มาจอดอยู่นี่ เขาได้อย่างเดทุกคนมารีวิวเบิ่งดูแม่ เขาได้อีหยังแด ก็คือ
ได้มาโค
<laughs> หิวไงหิวเนี่ย
อืม
หิวขู่เข้ารถเนี่ย
ผักสลัด
ได้ เฮาก็สิได้อยู่ซีนหมูป่าแล้วก็หนังหมูป่าเนาะทุกคนเนาะ
อืม อันนี้ล่ะ
เอาไปต้อนหลาน
พอดีไปตอนหลาน
<laughs> หลานผู้เดียวเด้
อืม
ไปสิเด้อก็ต้องมีของต้อนของฝาก
ซีนหมูป่าหนังหมูป่ามะเขือหมด อืม
น้าสาวซื้อปลาให้หลักๆเห็นเฮามาเอาปลาอยู่เฮือนน้าสาวนี่ทุกคนเฮาบ่ได้ตั้งใจมาตลาดดอก <laughs> เฮามาเอาปลาอยู่เฮือนน้าสาวนี่ เฮามาเอาปลาไปเฮ็ดลาบเนาะทุกคนเนาะน้าสาวอันนี้ปลาหรือปลามอมวะ
ประมาณ
ปลามอมนี่ผู้ใดรู้จักปลามอมบ่ทุกคนแซ่บแซ่บเอาไปเฮ็ดลาบ
โอ้บ่ได้เอามาแขวนนำน้องสาวน้อย
อ้าว <laughs> เอาไปเฮ็ดลาบกินเฮาน้าสาวซื้อปลาให้แล้วเฮามาเอาแล้ววันนี้แม่ละพาไปเลาะตลาดได้หลายอันแฮงทุกคนนี่เพราะว่าจะกินซีนหมูป่าเนาะซื้อซีนหมูกับหนังหมูไปเอ็ดเอือบให้พ่อ